ทักทายค่ะทุกคน วันนี้ เดินทาง มาพัก รถนะคะ อันนี้อำเภอปากช่องนะคะทุกคน อำเภอปากช่องนะคะ มาถ่ายที่ กมแปดสิบห้านะคะทุกคน อันนี้นะคะ จะเป็นสถานีจุดชมวิวด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นที่พักรถนะคะสำหรับคนเดินทางนะคะ ส่วนใหญ่เรามาเราจะไม่ได้ผ่านตรงนี้เรามา M เอ็ม หก นะคะ เราจะขึ้นทางด่วน เอ็ม หก แต่วันนี้เลี้ยว เลี้ยวมาอีกซอยหนึ่งนะคะ แล้ว เขาไม่ เขาไม่เปิดช่องทางตรงที่เรามาเลี้ยวนะคะ ก็เลยต้อง เอ่อ ต้องเลย ต้อง ต้องวิ่ง วิ่งข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะให้ชม เดี๋ยวให้ ให้ ให้ชมด้านหลังนะคะ อันนั้นจะเป็นสะพานสูงนะคะ สะพาน เอ็ม หก นะคะทุกคน มีกังหันด้วยเห็นไหมคะ มีกังหันลมด้วยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน กังหันลมมันใหญ่นะคะ สองตัวนะคะ สองตัว นะคะ อันนี้เราจะมาชม เดี๋ยวเราจะมาชม เอ่อ เขื่อนนะคะ เขาเรียกเขื่อนอะไร เขื่อนลำ ลำตะคองเหรอคะ จะมาดูเขื่อนกันนะคะ ต้อง จ่ายตังค์ไหมล่ะ ต้องเสียตังค์ไหม อ๋อ ไม่ได้หยิบกระเป๋าตังค์ออกมา <laughs> เขาล็อกกุญแจรถแล้ว
สแกนได้นะคะ อันนี้สามารถสแกนหรือหยอดกล่องได้เลยจ้ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าค่ะ อันนี้อะไรคะช่วยอะไร อันนี้จะเป็นการช่วยเหลือในเรื่องโอกาสค่ะอยู่ที่มูลนิธิบ้านยินดีที่จังหวัดเชียงใหม่
อันนี้คือเขื่อนลำตะคองนะคะทุกคน ให้ชมนะคะ ให้ชมเขื่อนนะคะทุกคน โอ้ยน้ำ น้ำลดเยอะมาก ดูนะคะทุกคน นั่นนะคะ ฝั่งโน้นจะเป็นภูเขานะคะทุกคน ให้ชมเขื่อนนะคะทุกคน ชมเขื่อนนะคะ แล้วเรากลับกล้อง ตอนนี้เรายืนอยู่ที่จุดชมวิวนะคะ อันนี้เขื่อนลำตะคองนะคะทุกคน ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะคะ จะเป็นเขื่อนลำตะคองนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังอีก เดี๋ยวเราจะให้ชมนะคะ ด้านหลังของเรา อันนู้นจะเป็นทางเข้านะคะ แล้วก็เป็นถนนนะคะ สะพานสูงๆนั่นคือ เอ็ม หก นะคะทุกคน สะพานสูงๆนะคะ ที่เราเห็นกังหันนะคะ กังหัน กังหันลมใหญ่อะนะคะ นั่นคือสะพานนะคะทุกคน สะพานสูงนะคะ สะพาน เอ็ม หก ค่ะ นะคะ ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเย็นค่ะทุกคน ตะวันลงแล้วนะคะ วันนี้ไม่เห็นตะวันเนาะ เก็บภาพให้ชมแค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ